โลกนี้สวยได้ด้วยมือเรา
ทรัพยากรบนโลกมีคุณค่า โปรดช่วยกันรักษา ให้ยั่งยืน
สิ่งแวดล้อมมีคุณค่า ควรรักษาไว้ให้ดี
ความยั่งยืนเริ่มได้ที่ตัวเรา
ทรัพยากรมีคุณค่า ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
เป็นฮีโร่เป็นได้ไม่ยาก แค่ทิ้งขยะให้ถูกที่ ช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถังเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่ดี
สัตว์ป่ามีชีวิตโปรดอย่าคิดทำลาย
สิ่งแวดล้อมคือชีวิต อย่าคิดทำลายป่า
สิ่งแวดล้อมมีคุณค่า เราต้องพากันรักษา
ใช้ทุกวันวันละนิด ดีกว่าใช้วันเดียวแล้วหมดไป
ต้นไม้มีชีวิตช่วยกันปลูกคนละนิดคนละหน่อยนะคะ
ร่วมใจกันรณรงค์ปลูกต้นไม้ไม่ทำลายป่า
ร่วมกันรับผิดชอบขยะในมือคุณ
โลกร้อนคือปัญหารู้รักษาสิ่งแวดล้อม
ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ
ทรัพยากรบนโลกนี้มีอย่างจำกัด โปรดช่วยกันใช้อย่างมีคุณค่า
ช่วยกันลดขยะกันเยอะๆนะคะ
มาดูแลโลกนี้ไปด้วยกันนะคะ เย้!